ตอนนี้นะคะก็อยู่สวนน้ำวานา นาวา
เลยจากใจกลางหัวหินมาประมาณสัก7-8 โลแค่นั้นเองครับผมทางที่จะไปปราณบุรีนะครับกิจกรรมเนี่ยเขามีหลากหลายมากเลย ทั้งหมด 14 เครื่องเล่นเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เมื่อมาที่นี่ท่านจะได้รับสาย wristband นะคะ ข้างในนะคะก็คือจะมีศูนย์อาหารมีร้านอาหารนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้ออะไรต่างๆ ก็คือสามารถใช้จ่ายผ่านอันนี้ได้เลยนะคะ ก็คือสามารถเติมเงินได้ แล้วก็เวลากลับเราก็คืน wristband นี้นะคะ ก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะอันดับแรกเลยนะคะ จะต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ที่ล็อกเกอร์ที่นี่นะคะ ก็จะมีห้องแต่งตัวมีล็อกเกอร์นะคะฝากสัมภาระนะคะ ไว้ที่นี่นะคะ ต้องเปลื้องผ้าถอดผ้านะคะ เพราะว่าเล่นในสวนน้ำเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเท่านั้นค่ะ จุดนี้นะคะก็เป็น surf ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่สนุกมากๆเลยค่ะ ฟรีด้วยนะคะ ก็จะรวมอยู่ในเครื่องเล่นแล้วนะคะ นี่เรากำลังเข้าสู่ดินแดน Water Jungle นะคะ จุดนี้นะคะก็คือ Coconut Beach นะคะเหมาะกับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ สามารถมาสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันที่นี่ได้นะคะ ถ้าเรามากัน family มาเป็นครอบครัวหรือว่ากลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่อยากฝากของในล็อกเกอร์นะคะ ก็มีบริการ beach hut นะคะ จะเป็นที่นั่งมีโซฟานะคะ มีเบาะนะคะ เป็นหลังๆ แล้วก็มีพัดลมไอน้ำให้ด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่รอบๆบริเวณ Coconut Beach ค่ะ จะมีทั้งไซส์ปกติสำหรับครอบครัวเล็ก ๆนะคะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่นะคะ ค่าบริการนะคะ เราจะต้องติดต่อที่ Fisherman Cafe นะคะ จะต้องมีการจองล่วงหน้านะคะ นอกจากนี้นะคะ หากใครที่ต้องการมานั่งชิลก็นี่เลยนั่งชิลที่คาเฟ่ข้างในกันนะคะ วานาเคฟคาเฟ่ค่ะ มีไอศกรีมมีเครื่องดื่มนะคะ นั่งเล่นนั่งชิลบริเวณถ้ำวานาเคฟ ที่นี่นะคะ Infinity Pool นะคะ นี่ มี pool bar ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะที่นี่นะคะยังมีกิจกรรม adventure นะคะ เหมาะสำหรับกลุ่มสัมมนา บริษัทนะคะ หรือว่า ท่านที่ต้องการที่จะมาเล่นกิจกรรม สนุกๆนะคะ นี่ก็จะมีไต่เชือกนะคะผจญภัย ได้ฝึกสมาธิได้ฝึกกำลังนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีปีนหน้าผาจำลองนะคะ ศูนย์อาหารเดอะโกฟนะคะ ถ้าหากว่าเราซื้อแพ็กเกจรวม lunch นะคะ ก็คือที่ตัวไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะติดกาแฟนะคะ คอกาแฟนะคะ เราก็มีอเมซอนนะคะ แล้วก็ที่นี่รับเงินสดนะคะ จะมีแค่ร้านอเมซอนอย่างเดียวนะคะ ที่ไม่สามารถใช้ wristband ได้นะคะ souvenir นะคะ ขนมขนมของขบเคี้ยว มีบริการถ่ายรูปด้วยนะคะสำหรับอัตราค่าเข้าสวนน้ำนะคะ ราคาผู้ใหญ่นะคะ 1,300 บาทนะคะ เด็กก็คือ ส่วนสูงตั้งแต่ 110 เซนถึง 122 เซนนะคะ ก็จะราคา 800 บาทนะคะ แล้วก็ราคา 900 บาทก็จะรวมเครื่องเล่น VR Slider ด้วยนะคะ เป็น Unlimit นะคะ ก็จะเพิ่มอีก 100 เป็น 900สำหรับราคาเด็ก นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นแพ็กเกจ เปอร์ แพ็กเกจนะคะนี่สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ก็คือจะรวมตั๋วรวม VR Slider แล้วก็รวมร้านบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีผ้าขนหนูให้แล้วก็มีล็อกเกอร์นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนตุลาคมนะคะ 1,450 บาทจะมีตั๋ว มีอาหารเที่ยงเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูแล้วก็มีล็อกเกอร์ให้เหมือนกัน ราคาเด็กก็ 1,099 ส่วนตัวนี้จะเป็นบุฟเฟ่ต์อีกตัวหนึ่งนะคะ สามารถ ซื้อเพิ่มได้นะคะ ติดต่อที่เคาน์เตอร์นะคะ